เรามีตัวใหม่ล่าสุดนะคะก็คือ Asta-G นะคะ Asta-G เนี่ยคืออะไร Asta-G เราก็คือ แอสต้าแซนทีนนะคะใน หนึ่ง เม็ดเนี่ยมีถึง ห้า มิลลิกรัมด้วยกันนะคะ เราทำจากสาหร่ายสีแดงนะคะสายพันธุ์ Haematococcus นะคะซึ่งมีงานวิจัยว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่ให้แอสตาแซนทีนนะคะสูงที่สุดเลยแอสตาแซนทีนคืออะไรนะคะ วิตามินที่มีส่วนช่วยในการให้สารต้านอนุมูลอิสระที่สูงที่สุดเลยนะตอนนี้นะคะ เพราะว่ามันสูงถึงวิตามินซีถึง หกพัน เท่าเลยนะคะ ไม่ได้หมายความว่ามันแบบเฮ้ยกินแอสตาแซนทีนเราไม่ต้องกินวิตามินซีได้ไหมไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณสมบัติของวิตามินซีที่เฉพาะเจาะจงเขาก็มีของเขาอยู่นะคะ แต่ตัวแอสตาแซนทีนเนี่ยเราแนะนำให้กินเพราะว่ามันเป็นวิตามินต้านแก่นั่นเอง เรา สามสิบ up แล้วอะเราต้องกินตัวที่ชะลอความแก่ของเราแล้ว จริงๆเราใช้ชีวิตมันไม่เหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้เราเจอมลภาวะเราเจอความเครียดยิ่งมีโควิดมาแบบอะไรต่างๆก็ตามอะเราควรที่จะต้องแบบดูแลร่างกายเราตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ ตอนนี้แบบ ยี่สิบ กว่าก็แนะนำให้กินแล้ว มันเป็นตัวที่ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ ปกติประจำวันของเราเนี่ยเราเจอทั้งแบบไม่ว่าจะเป็นความเครียดนอนไม่หลับโดนเจ้านายด่าอะไรก็ตามแบบว่า มันก็จะเกิดแบบว่าสารอนุมูลอิสระนะคะ ในร่างกายเนี่ยเยอะมากๆ พอมันเยอะมากๆ มันก็ทำให้เซลล์เนี่ยอ่อนแอลง มันก็เลยทำให้เราไม่เหมือนตอนเด็กๆที่แบบเฮ้ยเรา fresh อะเราแบบอดนอนสองวันเราก็ยัง fresh ยังตื่นอยู่ แต่เดี๋ยวนี้พออายุเยอะขึ้น เจอแบบแล้วในร่างกายมีแบบพวกอนุมูลอิสระเยอะๆเนี่ยทำให้เราแบบอ่อนเพลียตื่นมาบางคนตื่นมาแล้วแบบว่าไม่สดใสเลยเพราะร่างกายเราแก่ลงแล้วไงเราก็เลยต้องทำวิตามินที่มาตอบโจทย์ตอบโจทย์ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยค่ะ ที่อายุเยอะแล้วสามสิบ up แล้วว่าบูว่ามันต้องกินอ่ะเพราะว่าตัวบูเองเนี่ยตอนนี้คือต้องกินตลอดเวลาแล้วยิ่งกินก็จะยิ่งเด็ก อันนี้พูดจริง เพราะว่ามีคุณหมอหลายท่านที่เรารู้จักเพราะเราก็ทำคลินิกใช่ไหมคะบางท่านเนี่ยท่านบอกว่ากินท่านกินแอสตาแซนทีนมานานมากแล้วเนี่ยกินวันละสองเม็ดอะคือกินแบบต่อเนื่องอะคือท่านอายุแบบหกสิบกว่าแล้วแต่เรานึกว่าท่านอายุแค่แบบสี่สิบกว่า คือยังสวยสดใสอยู่เลยนะคะ สิ่งที่ได้เลยคือหนึ่งอันดับแรกเลยคือหลับลึกตื่นเช้ามา fresh สองเลยคือเส้นผมดีขึ้นจากบูที่เป็นคนผมแห้งๆมากๆ ตอนนี้คือผมดีมากแล้วก็ผมมันขึ้นเป็นตอๆเลยนะ ที่ไหล่ผมอะค่ะ แล้วสามคือผิวพรรณคือฟู หน้าฟูแบบคือกินไปนานๆอะบางคนนะคือแทบจะไม่ต้องแต่งหน้าเลยหน้ามันจะอมชมพู แล้วก็สายตาความเมื่อยล้าที่เรารู้สึกว่าแบบใช้หน้าจอเยอะเราดูแบบอย่างเงี้ยทำงานก็ดูแต่หน้าจอดูแต่มือถือถูกป่ะแล้วเราจะปวดตาเมื่อยตามาก แต่พอเรากินไปสักประมาณหนึ่งกระปุกอะเราหายเมื่อยตาเนื้อตาไม่ค่อยเมื่อยแล้วก็โฟกัสเนี่ยดีขึ้นแบบความจำอะไรอย่างเงี้ยดีขึ้นเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนลองนะคะ
และพิเศษเซ็ตย้อนวัยต่อเนื่อง สอง กระปุกจากปกติราคา สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท แถมฟรีไปอีกหนึ่งกระปุก เราขายเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เท่ากับได้ สาม กระปุกเลยนะ คุ้มมากๆ Asta-G วิตามินย้อนวัยหน้าเด็ก